วันนี้ครับทุกคนจะพาทุกคนมา trekking เดินป่าใกล้ชิดธรรมชาติแค่ 2 กิโล เมืองเชียงใหม่ที่ใครๆก็มาเดินได้กับเที่ยว DiewMaDern ดอยสุเทพเชียงใหม่ เดินป่าในเมืองไปสู่วัดผาลาดครับ
ข้างหน้าใช่ไหมครับ
ครับเป็นน้ำตกครับผม
มีน้ำตกด้วยเหรอ วันนี้ครับผมก็มากับแก๊งเพื่อนเนาะก็เอารถยนต์มาครับ ก็จอดข้างล่าง แล้วก็เอารถจอดไว้แล้วก็เตรียมน้ำเตรียมเสบียงต่างๆ แล้วก็เดินขึ้นมาครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 กิโล โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตามสัญลักษณ์นะครับ มีคนโวยวาย
เกิดอะไรขึ้น
เป็นไงสมาชิกเป็นไงบ้าง
เหมาะสำหรับ beginner ค่ะ
ก่อนเริ่มเดินนะครับ เราจะเริ่มจากเมืองเชียงใหม่ แค่ขับรถผ่านเส้นหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไปเรื่อยๆ จะสังเกตเห็นป้ายวัดผาลาดอยู่ขวามือครับ ทุกคนก็เลี้ยวขวาเข้าไปได้เลย เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิป ทุกคนก็ไปตามนั้นได้เลยนะครับ พอไปถึงครับทุกคนแล้วก็จอดรถไว้ข้างทาง เตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ พร้อมออกเดินทางไปกันเลยครับ
ถึงแล้ว พกอะไรบ้างครับ
พกทุกอย่างครับก็มีพวกอุปกรณ์ปฐมพยาบาลนะครับเพราะเนื่องจากว่าลูกทัวร์เราวันนี้
ฮะ
ยังใหม่อยู่นะครับ ก็เลยพกมาเผื่อ เข้าไปเลย
ธรรมชาติ
ถ้าไม่ไหวก็เอาไป
เนี่ยไหมเนี่ยที่เวลาเดินขึ้นดอยหลวงอ่ะ
ฟิตหน่อยฟิตหน่อยอาจารย์ ใกล้ถึงแล้ว
แค่ถือตั้งแต่ เมตรแรก
แต่ว่าปักลงไม่ได้
กี่เมตรแล้วตอนนี้
แป๊บนึงนะ
<laughs> ใกล้ถึงยัง
อ่ะ <laughs> ก็ได้ประมาณ 30%
500 เมตร ประมาณ400 เมตร
ชิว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 
เป็นไงสมาชิกเป็นไงบ้าง
เหมาะสำหรับ beginner ค่ะ
beginner เกือบตายแล้วค่ะ
300 เมตรจอดกี่รอบ
โอ้โหเกือบ10ได้ ไปจิบ
beginner ของแท้
ไปจิบ เอา
เติมน้ำตาลครับลูกอมครับ
เออเออเขาถาม
ไปกลับ2 โล
ไป2 โลกลับ2 โล
ไป2 โลกลับ 2 โล แสดงว่าตอนนี้ เราเดินมาประมาณ800 เมตรได้ เกือบ800 เมตร เป็นยังไงบ้างครับอาการตอนนี้เพื่อนร่วมทริป
เพื่อนร่วมทริปยังขวัญและกำลังใจดีอยู่ครับเดินนำหน้าอย่างเดียวเลย
ไปสัมภาษณ์ก่อน800 เมตรเป็นไงบ้าง
ฮะ
800 เมตรเป็นไงบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
ถามสมาชิกดูเป็นไงบ้าง
เกือบ1 กิโลเป็นไงบ้างครับ
ได้พักหรือยัง
ความ
ถึงหรือยังเนี่ย
รู้สึก ตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกร้อนมากค่ะ
ร้อน คนนี้นะครับ
ยังไหวค่ะ
ยังไหว เส้นทางก็ถือว่าไม่ค่อยชันเท่าไหร่ แต่ก็ต้องดูข้างหน้าอีกทีหนึ่ง
ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แล้วเราก็จะเจอลานเปิดโล่ง
ข้างหน้าใช่ไหมครับ
ครับเป็นน้ำตกครับผม
มีน้ำตกด้วยเหรอ
นี่ครับตรงนี้เป็นจุด checkpoint ของเขานะครับ
แต่ระหว่างทางครับมันก็จะมีแบบ
เถาวัลย์
เถาวัลย์หรือว่าอะไรที่มันแบบ นั่งพักหรือว่าถ่ายรูปได้ เส้นทางนี้ถือว่า คนเดินค่อนข้างเยอะครับก็ทำให้ ไม่มีหญ้าไม่มีอะไร เยอะจนเกินไปรกจนเกินไปนะครับ โอเคครับทุกคน เรามาพูดถึงบรรยากาศระหว่างทางนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงประมาณ1 กิโลครับ แล้วก็เหลือระยะเวลาอีกประมาณ1 กิโลแล้วก็จะถึงจุดหมายเนาะ เส้นทางครับ ธรรมชาติร่มรื่นนะครับผมบางจุดจะมีชันบ้างครับแต่ก็ชันไม่มากเนาะก็คือ ถ้ามาเดินที่นี่ครับก็คือเป็นจุดเขาเรียกว่ายังไงอ่ะจุดเริ่ม สำหรับใครที่เริ่มต้นกำลังจะแบบ เดินป่าอะไรเงี้ยครับ มาที่นี่ชิลมากนะครับผมบางจุดก็จะร้อน บางจุดอากาศดี มีเถาวัลย์บ้างบางจุดครับที่ปิดเส้นทางแล้วก็ต้องเดินข้ามนะครับ ตรงนี้โอเคเลยครับทุกคน ตรงนี้ ชิลมากครับ
ข้างหน้าทางจะลำบากนิดนึงนะครับมีข้ามขอนมีมุด
มันมีหนามด้วยนะ
ระวังระวัง
อย่างเงี้ยครับทุกคนมันก็จะมีเถาวัลย์อะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะก็เอาง่ายๆเลยเอาเป็น prop ถ่ายรูปสวยนะครับ <laughs> ครับแล้วก็จะเดินข้ามครับแล้วก็ไปต่อครับ ตอนที่ วันนี้ครับผมก็มากับแก๊งเพื่อนเนาะก็เอารถยนต์มาครับก็จอดข้างล่าง แล้วก็เอารถจอดไว้แล้วก็เตรียมน้ำเตรียมเสบียงต่างๆแล้วก็เดินขึ้นมาครับ ก็อย่างที่บอกใช้ระยะเวลาประมาณ2 กิโล
มัคคุเทศก์เดินป่า
นอกจากว่าให้เขามาเดินอ่ะสอนละออนอ่ะ
หลบเดี๋ยวด้านหน้าหลบชิดซ้ายหน่อยนะครับอย่าหลบขวานะครับหลบซ้ายนะครับ
ครับ ลงไปหารถครับ
อ๋อ
อ๋อ สุดท้ายเดี๋ยวเราได้กินข้าวเราแบบมีแฮงเนาะ
ซ้ายหรือว่าขวา
แป๊บนึงนะครับขอเช็คแมปก่อน
เช็คก่อน ที่แน่เจอน้ำตก อันนี้ไม่ใช่เส้นทางของเรานะครับแต่ว่าเห็นน้ำตกก็เลยมาถ่ายให้ดู นี่ครับทุกคน ใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆมาเป็นเส้นเลยแสดงว่าข้างบนต้องมีน้ำตกที่สวยแน่ๆเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดูครับ แต่ก็เจออีกแล้วครับจุดพักจอดพักนั่งพัก
เดี๋ยวเราตรงทางเนี้ยครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเวลาเดินป่าก็เดินทางที่มันใหญ่ที่สุดนะครับ
อ๋อ
ห้ามเดินทางที่รกเพราะทางที่รกนี่คือหมายความว่าคนจะไม่ค่อยเดินสัตว์ไม่ค่อยเดิน
ไกด์คะ ไปละหนึ่งค่ะ
เอาไปแล้วเหรอครับ
ลงแล้วค่ะ
เออ
เขาชอบธรรมชาติล้างมือเขาล้างมือเขาล้างมือ
อ๋อแล้วไปดูน้ำตกแล้วอะไรแล้วเวลาเดินป่าเดินทางใหญ่เข้าไว้
ช่วงนี้เป็นก้อนหินครับ ก้อนหินเยอะมาก แล้วก็จะเป็นทางที่แบบค่อนข้างชันนิดนึงนะครับ
134ที่เราเข้าเขตวัดผาลาดแล้วนะครับอีก800อีก280เมตรนะครับเราก็จะเจอแล้วด้านหน้าจะมีน้ำตกนะครับ
อ๋อ
ถ้าเงียบหูฟังดีเราจะยินเสียงน้ำตกนะครับผมเนาะ
ใช่ใช่ใช่รู้สึกว่าอยู่ฝั่งขวา
ใช่
แต่ว่าเราจะต้องไปตรงไปข้างหน้าวัดผาลาดนะครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะได้ผ่านน้ำตกแน่นอน
วัดผาลาดครับ ครับแต่ไม่ได้ข้างล่างนะน่าจะข้างบน
โดยรวมแล้วจุดพักก็เยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะครับก็ไม่แดดไม่ร้อนมากนะครับ
ครับ ก็คือสำหรับใครที่แบบมาแบบเริ่มต้น
ใช่ใช่ใช่
มันก็โอเคนะ
ใช่
ถึงว่ามันจะร้อนนิดนึง
ไป2 โลกับ2 โลเองนะครับผมชิวๆก็สำหรับคนเบื้องต้นหรือบางทีแบบเมื่อกี้น่าจะถ่ายติดแบบคนที่แบบเขามาชิวๆเขาก็ไม่ได้อุปกรณ์
ชิว
full gear อะไรขนาดนี้นะครับ
ๆคนไม่ได้เยอะมากเนาะ
ไม่ได้เยอะมากครับ
หรือว่าเรามาสาย เรามาช่วง11
อา
โมง
จเป็นไปได้เพราะว่าที่เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นคนไทยไม่ค่อยรู้นะ
อ๋อ
แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งรู้มากกว่าใช่
ต่างชาติ <laughs> เกิดอะไรขึ้น
อะไรเหรอ
<laughs> มีคนโวยวาย
เกิดอะไรขึ้น
อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตามสัญลักษณ์นะครับแล้วก็อีกนิดเดียวก็จะถึงจุดหมายของเราแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูจุดหมายนะครับ
เดินป่าต่อ
ไปกันต่อครับ แล้วตอนขากลับกับเส้นเดิม
กับเส้นเดิมมีเส้นเดียวครับ
อ๋อ
มีเส้นเดียวกับเส้นเดิมแต่ว่าถ้าสมมุติใครแบบอยากแบบสบายๆก็ถ้ามีเพื่อนมาก็เอาให้เขาไปรับรอรับที่วัดผาลาดก็ได้
จริงๆมีทางขึ้น
มันมีทางขึ้นก็ขึ้นทางดอยสุเทพนะครับจอดรอวัดผาลาดแล้วก็ให้เพื่อนเดิน
เดินทะลุไป
ใช่ทะลุไปเจอวัดผาลาดนะครับ
ฝั่งนี้ ทุกคนก็จะเจอสะพานนะครับ จะเข้าสู่เขตวัดแล้วครับสะพานเล็กๆ ไป กรุณาแต่งกายให้สุภาพนะครับอันนี้เข้าสู่เขตวัดแล้ว
เย้
เกิดอะไรขึ้น
โอ้มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะ ลมแรงมากข้างบนนี้ ไม่รู้ว่าความสูงกี่ฟุตนะ จากระดับน้ำทะเล
ถึงแล้ว
ข้ามอีกสะพานหนึ่งด้านหน้าเป็นน้ำ
โอ้ยเราต้องไปฝั่งนู้นเหรอคะ
อะไร ครับข้ามไปฝั่งนี้น่าจะเข้าวัดนะ หรือจะพักข้างบนนี้ก่อนไหม
ไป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  เดินทางมาถึงแล้วครับตอนนี้เขาขึ้นมาถึงครับก็เห็นวิว เมืองเชียงใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นที่ที่แบบได้เป็นพื้นที่ของวัดแล้วเนาะแล้วก็ทุกอย่างมันถูก ปรับพื้นที่อะไรให้เดินสบายไม่ต้องขึ้นเขาไม่ต้องอะไรแล้วนะครับพอมาถึงก็ชิลครับแล้วก็มาถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหา จุดกินข้าวนะเพราะว่าต่างคนก็ต่างเตรียม อาหารมื้อกลางวันมาเนาะเดี๋ยวก็จะจอยกันนะครับกินข้าวด้วยกันแต่ไปหาที่นั่งก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศวัดแล้วก็หาที่กินข้าวกัน ได้นะครับ
วันนี้มีตลาด
มีตลาดเลย
พี่แบงค์รีวิวเนี่ยได้รีวิวแล้ว
อันนี้ตลาดอะไรคะ ลงเลี้ยงเหรอ
วัดผาลาดไม่ใช่แค่เดินมาได้อย่างเดียวนะครับ ยังสามารถใช้รถส่วนตัวหรือจะขึ้นรถแดงมาก็ได้ ใช้เส้นทางเดียวกับดอยสุเทพครับ แต่ระหว่างทางจะมีป้ายวัดอยู่ซ้ายมือ เราก็สามารถเลี้ยวเข้ามาถึงวัดได้เหมือนกัน ต้องบอกก่อนว่าวัดนี้มีประวัติที่น่าสนใจมากๆ แถมเงียบ สงบ และบรรยากาศดีด้วยครับทุกคน
ดูด้วยนะส่วนไหนที่ผู้หญิงเข้าได้ผู้หญิงเข้าไม่ได้ดูด้วย เดี๋ยวไปหาที่นั่ง กินก่อน แล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่โชคดี พอดีว่าเดินมาถึงครับเขาก็จะมีเขาเรียกว่างานอะไรงานลงทานนะครับซึ่ง มีของอะไรให้กินฟรีเยอะมากเลยทุกคนเดี๋ยวพาไปดูครับ อันนี้อะไรครับ
ตำขนุนกับไส้อั่ว นี่ตำขนุนไส้
ข้าวเหนียวล่ะ
ข้าวเหนียว
ไม่มี
มีแต่เขา
อ๋อโอเค
ใจวันนี้ใจวันนี้ใจก่อน
อันนี้จริงๆเป็นของหน่วยงานที่เขา
อ๋อ
สร้างมาเลี้ยง
อ๋อ
เหมามาเลี้ยง
อ๋อ แสดงว่าหน่วยงานเป็นเจ้าภาพ ใช่ไหมครับประมาณนี้เนาะ
ครับ
อ๋อโอเคครับ อ่ะ นี่ขอข้าวซอย1ชุดได้ไหมครับ ครับผมเดี๋ยวผมมาเอานะครับ
ถ้ามาวันพรุ่งนี้แบบได้แล้วนะ เชื่อปีครับเนาะ
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปเดินป่าของผมครั้งแรกก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามกันด้วยนะครับกับเที่ยวเดี๋ยวมาเดิน
ถึงแล้ว
ลงมาทางลำบากแค่ไหนก็ตาม
รอด
ครับ
โอเค
รอดครับรอดครับรอด
รอดแบบเท้าพลิกอะค่ะ <laughs> เท้าพลิกข้างล่าง นี่เติมอะไรคะเนี่ยโอ๊ก <laughs> แล้วเดี๋ยวเปลี่ยน